นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏ อยู่โดยพระมหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณพระ สัพพัญญุตญาณและโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระ อริยสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว อัตตาหเว ชิตังเสโย ยาจายังอิตราปจา อัตตทันตัสสะโพสัสสะ นิจังสัญญาตจาริโน เนวะเดโวนะคันธโพ นามาโรสาหพรามมุนา จิตังอปาจิตังกายิรา ตถารูปัสสชันตุโน ตนเองนั่นแหละที่บุคคลชนะ ได้แล้วประเสริฐกว่า ส่วนหมู่สัตว์นอกนี้ที่บุคคลชนะ แล้วไม่ประเสริฐเลย เทพยดาคนธรรพ์มารพร้อมทั้งพรหม จะพึงทำความชนะ ของคนผู้ฝึกตนได้แล้วผู้ประพฤติสำรวมอยู่เสมอ ผู้เป็นสัตว์เกิดเห็นปานนั้น มิให้พ่ายแพ้ โยจวัสสตังชีเว ทุตสีโลอสมาหิโต เอกหังชีวิตังเสโย ศีลวันตัสสชายิโน ก็ผู้ใดเป็นคนทุศีล มีใจไม่มั่นคงพึงเป็นอยู่ตั้งร้อยปี ความเป็นอยู่เพียงวันเดียวของผู้มีศีลมีความเพียร เพ่งอยู่ยังประเสริฐกว่า จาก <coughs> คาถาธรรมบทขุททกนิกายณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดง ให้แก่พุทธบริษัท ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เพื่อเป็นเหตุปัจจัยสำคัญคือเป็น อริยทรัพย์ มีศรัทธา ศีลหิริโอตตัปปะสุตจาคะปัญญาอันจะเป็นสรณะ ที่พึ่งให้ถึง สวรรค์พระนิพพานได้ จะได้นำ สังขปาละชาดก ในส่วน เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็น คำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้เอง คือในคัมภีร์ขุททกนิกายชาดก ชาดกนี่หมายถึงเรื่องที่เกิดมาแล้วคือบารมีที่ได้บำเพ็ญไว้แล้วของพระโพธิสัตว์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฉพาะในกัปนี้เท่านั้น ซึ่งก็มีบุคคลบางคน ไม่ยอมเชื่อว่าอรรถกถาเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือเป็นคำสอน ของ พระอรหันต์ปฏิสัมภิทามีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัจจายนะเป็นต้นไม่เชื่อ ปฏิเสธแล้วก็ดูหมิ่น อรรถกถา โดยเข้าใจผิดไปว่าอรรถกถานี่ เป็นคำแต่งของพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเกิด ในประมาณพศ พุทธศักราชเก้าร้อยซึ่งเป็น พระภิกษุ รูป ที่ เรารู้จักกันแต่จริงๆแล้วอรรถกถา คือ คำของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นส่วนเขาเรียกว่าปกิณกะเทศนา คำสอนเลี่ยรายไป อธิบาย คำ ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ที่เรียกว่าเป็น พระไตรปิฎกหรือบาลี และต่อมา พระ อรหันต์ปฏิสัมภิทาสี่เช่นพระสารีบุตร พระ มหากัจจายนะพระโมคคัลลานะ และพระอื่นๆก็ได้ อธิบายคำสอนพระพุทธเจ้า จึงจัดรวบรวมเป็นคัมภีร์สำคัญอรรถกถาคู่กันกับคัมภีร์พระไตรปิฎก ส่วนพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านได้ ถูกพระอุปัชฌาย์ สั่งให้ ไป แปล อรรถกถา ซึ่งเป็นภาษาสิงหล ที่เกาะลังกาในประมาณปีพศ เก้าร้อยกว่าๆหลัง จากพุทธกาล ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนม์อยู่มาก ท่านไม่ได้เป็นคนแต่งอรรถกถา แต่ท่าน ไปเปลี่ยน อรรถกถา ที่มีจารึกเป็นภาษาสิงหล แรกเริ่มเดิมที พระมหินทเถระเป็นพระอรหันต์ เสด็จไปที่ กรุง เกาะลังกา เพื่อไปเผยแพร่ศาสนาก็ได้นำ อรรถกถาไปด้วยแต่ว่าไปโดยทรงจำ ด้วย มุขปาฐะ ด้วยปากด้วยวาจา ไปเผยแพร่พุทธศาสนาก็เผยแพร่พระไตรปิฎกและอรรถกถา ต่อมา พระภิกษุที่ ศึกษาเล่าเรียน พระไตรปิฎกอรรถกถายุคต่อมาก็เห็นว่า คัมภีร์อรรถกถา และพระไตรปิฎก จะไม่สามารถ ทรงจำไว้ได้ด้วย มุขปาฐะด้วยปากด้วยวาจาจึงได้จารึก ลงเป็นภาษา เฉพาะ อรรถกถา ที่พระมหินทเถระนำมาจาก ชมพูทวีปในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณพศสองร้อยนั้น ก็ได้ จารึกเป็นภาษา สิงหลภาษาลังกานั่นแหละ เพื่อสะดวกในการศึกษาที่เกาะลังกา แต่ว่า เมื่อพระพุทธศาสนานี่เผยแพร่ไปทั่วโลก คัมภีร์อรรถกถา สูญหายไป มีเหลืออยู่ที่เกาะลังกาพระอุปัชฌาย์ของพระพุทธโฆษาจารย์ ก็เล็งเห็นประโยชน์ใน การศึกษาศาสนาว่าจะฟั่นเฟือนไปถ้าไม่มีอรรถกถา มาอธิบายได้อย่างถูกต้องจึง ให้พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ใน พระธรรมและภาษาต่างๆเดินทางมาที่เกาะลังกา แล้วก็มา แต่งคัมภีร์วิสุทธิมรรค ให้แก่ คณะสงฆ์มหาวิหาร เชื่อ ภูมิธรรมความรู้ ยอมมอบคัมภีร์อรรถกถาซึ่งเป็นภาษาสิงหลภาษาของชาวลังกา ท่านให้มาท่านมาเปลี่ยนเป็นภาษาบาลี ซึ่งเป็นภาษาที่กว้างขวางกว่า แล้วท่านก็ ตัดเอาส่วนที่ซ้ำๆกันออก แล้วตั้งชื่อ คัมภีร์อรรถกถาขึ้นเสียใหม่ เพื่อให้สะดวกในการศึกษา แต่ว่า พระภิกษุหรือคนบางพวก พระภิกษุบางรูปเข้าใจผิด ก็คิดว่าอรรถกถานี่พระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเกิดประมาณพศเก้าร้อยนี่เป็นผู้แต่ง ท่านไม่ได้เป็นผู้แต่ง ทำความเข้าใจสมัย ท่านเป็นผู้เปลี่ยนตัวอักษรจาก ภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลีแล้วก็ตั้งชื่อคัมภีร์เสียใหม่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เชื่อคัมภีร์อรรถกถาก็ แสดงว่าไม่เชื่อ พระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้า แสดง จะอ้างว่า จะเชื่อเฉพาะแต่พระ ไตรปิฎก เท่านั้น พระไตรปิฎก ก็ไม่เชื่อหมดอีกเชื่อแต่เฉพาะ วินัยวินัยก็ไม่ได้เชื่อหมดอีกเชื่อแต่ที่ตัวเองคิดว่า ถูกต้อง เชื่อแต่พระสูตรพระสูตรก็ไม่ได้เชื่อหมดอีก พระสูตร <coughs> ที่ตัวเองเชื่อ <coughs> จะต้องมีคำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าไม่มีก็ไม่เชื่อ ส่วน อภิธรรมปิฎกไม่เชื่อเลย อรรถกถาไม่เชื่อเลยฎีกาไม่เชื่อเลย บุคคลอย่างนี้ ถ้าใครไปนับถือเลื่อมใสก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเสียใจอย่างยิ่ง เพราะอะไร เพราะว่า ทำตัว หรือยกตัวให้เหนือไป กว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เหนือไปกว่า พระมหากัสสปะและ พระอรหันต์อีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูป รวมทั้งพระอานนท์ รวมทั้ง <coughs> พระอุบาลี ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตัวเอง เป็นคนมาตัดสินว่าอันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้เชื่อได้อันนี้เชื่อไม่ได้ นะ ส่วน <coughs> ใครไปหลงเชื่อ หรือนับถือ <coughs> ก็ถือว่า <coughs> มีอุปนิสัยใกล้เคียงกัน ก็จึงได้นับถือกัน แต่ ขอให้ได้คิดซะให้ดีนะ ว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วคำว่าพระธรรมนี่ มีความหมายอยู่สิบอย่าง โดยสภาวะธรรมคือมรรคสี่ ได้แก่โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรค อรหัตตมรรค แล้วก็ผลสี่ผลสี่ก็ได้แก่โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผล อรหัตตผล นิพพานอีกหนึ่ง นี่เป็นโลกุตตรธรรม เก้า และ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้าย อันเนี้ยเป็นที่สิบ รวมเป็น ความหมายของคำว่าพระธรรม เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่ ตรัสไว้ดีแล้วถ้าใคร เอาคำนี้ไปเพ่งพิจารณาให้ดีๆ ก็จะรู้ได้เองว่าการที่เราเที่ยวไปเชื่อคำของคนอื่น นอกจาก คำที่พระพุทธเจ้าตรัสและก็มี พระอรหันต์ห้าร้อยรูป เป็นผู้รวบรวมตรวจสอบ และ เรียกว่าทำสังคายนาทรงจำกันไว้ ท่านก็จะไม่ได้ธัมมังสรณังคัจฉามิแน่นอน แต่ท่าน <coughs> ก็จะไปได้ คำของคนที่ท่านนับถือนั่นแหละเป็นสรณะ เมื่อท่านไม่ได้ธัมมังสรณังคัจฉามิท่านก็ไม่ได้พุทธังสรณังคัจฉามิท่านก็ไม่ได้สังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังเนี่ยหมายถึงอริยะ สงฆ์อริยบุคคลนะ ก็ <coughs> เป็นเรื่องน่าเศร้าใจ ว่า ชีวิตของพวกเราทั้งหลาย <coughs> เกิดมาแล้ว อ้างว่า มาพบคำสอนพระพุทธเจ้าแต่อาจจะไม่ได้นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ ก็ไปนับถือคำสอน ของคนอื่น ว่า เป็นสรณะเป็นที่พึ่งและจะพึ่งได้จริงหรือไม่ ก็พิสูจน์เอาด้วยตัวเอง จะได้นำสังขปาลชาดกมาแสดงพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระพิหารเชตวันทรงปรารภอุโบสถกรรม ตรัสพระธรรมเทศนานี้ เนี่ยคำของพระพุทธเจ้านะ มีคำเริ่มต้นว่าท่านเป็นผู้มีรูปร่างงดงามในคัมภีร์ขุททกนิกายชาดกเนี่ย ในพระไตรปิฎกเขามีแต่เฉพาะคาถาเขาถือว่าคาถาเป็นเรื่องสำคัญ แต่เนื้อเรื่องรายละเอียดนั้นเป็น คำของพระพุทธเจ้าแสดงไว้ในอรรถกถา พระองค์บำเพ็ญบารมีเองพระองค์ก็แสดงเองใครก็จะไป อวดเก่งบังอาจไปแสดงเล่า แล้วพระพุทธเจ้าก็ส่วนใหญ่ก็ตรัส ให้แก่พระภิกษุ ที่มี การบำเพ็ญบารมีเกี่ยวพันกันมา ความพิสดารละเอียดมีว่าคราวนั้นพระศาสดาทรงยังอุบาสกทั้งหลายผู้รักษาอุโบสถให้ล่าเริง แล้วตรัสว่า โบราณบัณฑิตทั้งหลายละนาคสมบัติอันใหญ่แล้วเข้าจำอุโบสถเหมือนกัน การรักษาอุโบสถเนี่ยมีมาตั้งเนิ่นนานแล้วในสมัยพระพุทธเจ้าจนมาถึงปัจจุบันแต่ก็ เลือนหายสูญหายไปจะต้องหมดแน่นอน นะส่วนใหญ่เราจะ เข้าจำ ใน โรงบ่อนการพนันหรือว่า เข้าจำอยู่ใน โรงนักเลงเหล้านักเลงสุรานักเลงหญิงอะไรอย่างนี้เราชอบเข้าจำอยู่ โรงแรมหรูๆอะไรอย่างนี้ นะบ่อน หรูๆอะไรเนี่ยอยู่รอบประเทศไทยเนี่ย เราจะเข้าจำกัน ไม่เข้าจำอุโบสถนะอุโบสถแปลว่าเข้าอยู่ หรือว่าเข้าจำ ซึ่ง องค์อุโบสถศีลแปดประการ พระพุทธเจ้าได้ กล่าวว่าคนที่เขามีปัญญาแม้แต่เป็นพญานาคที่มีสมบัติอันเป็นทิพย์มากมายนี่ ก็ยังละสมบัติ มาจำอุโบสถ สมบัติพญานาคนี่มากมายกว่าสมบัติของมนุษย์ ที่เป็นกษัตริย์เอาให้เป็นกษัตริย์ด้วย เอาให้เป็นเศรษฐีใหญ่ของโลกอันดับหนึ่งเลยเนี่ย สู้ของ พญานาคเขาไม่ได้ แต่ว่าพญานาคนี่เขาละสมบัติของเขามาจำอุโบสถ แต่พวกเรามนุษย์นี่ละ การ รักษาอุโบสถอยู่ในอุโบสถ ไปอยู่ตามบ่อนการพนันไปอยู่ตาม อาบอบนวดไปอยู่ตามโรงเหล้าไปอยู่ ตามสถานเริงรมย์ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิต อุบาสกเหล่านั้นทูลราธนาแล้วจึงทรงนำอดีตเรื่องมาตรัสว่าในอดีตกาลพระเจ้า แผ่นดินมคธเสวยราชสมบัติในพระนครราชคฤห์พระโพธิสัตว์ บังเกิดในพระครรภ์แห่งพระอัครมเหสีของพระราชานั้น พระชนกชนนีทรงขนานพระนามว่าทุริโยธนกุมาร เจริญวัยแล้วเรียนสัพพศิลปศาสตร์ในเมืองตักกศิลากลับมา แสดงศิลปะถวายพระราชบิดาจึงอภิเษกพระกุมารไว้ในราช